ถ่ายอยู่นี่บ่
เออตัวเขาไปลักก่อน ตำรวจยามไหม
เบิ่งลาดลาวเด้อเด้อเบิ่งลาดลาวทางหลังเด้อ หมูบนี่คือหมูบลงนี่
โอ้ย
หมูบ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 
ผู้สาว มีแนวสิบอกเด้อนี่ ข้อยไปลักเขาเจ้า
เอา
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบพ้อกับคำแสงบ้านนาเนาะแล้วก็
คำสีวันพี่
คำซีบ้านปรีนพี่น้อง
กระเพิงโก้อยู่นอกพุ่น
เพิ่งโอ้ยกำลังสิออกไปก่อนเนาะมื้อนี้เฮามา ในบรรยากาศที่ว่าขาดแคลนท่านผู้ชมบ่มีข้าวกิน <laughs> ข้าวสารเบิดท่านผู้ชม เบิดเบิดแต่เมื่อวานนี่แหละนะท่านผู้ชมยังเหลือแต่ยังเหลือแต่พวกนี่แหละพวกมีไข่ปลากระป๋องเนาะแต่ว่าข้าวสารน่ะเบิดเบิดแต่วันนี้เนาะ
เบิดเลยข้าวสาร
คำแซงเลยคิดพอว่าโอ้ คือไปเนาะห้องน้องรัดตอนนั้นเนาะว่า ห้องน้องรัดหัน มีข้าวสาร <laughs> ไปดินตอนไหนเห็นข้าวสารซองหนึงในห้องพุ่นเนาะ คำแซงคิดพอเออไปสิไปสิไปลักข้าวสารห้องน้องรัดเนาะท่านผู้ชม
น้องรัดบ่อยู่น้องรัดมือบ้านเนาะ
เออ น้องรัดเมื่อบ้านน้องรัด เฮาสิไปเบิ่งก่อนเนาะถ้าว่าได้หรือบ่ได้เฮาจัง เอามาก่อนเนาะถ้าได้ก็เอามาก่อนจังสิโทรบอกน้องรัดเนาะท่านผู้ชม นี่แหละไป เอาก้อยทายอยู่นอกเลยออกไปนอกนี่ถ้าคำซีบ้านพรีน
สบายดีทุกคน
เออ ไปล็อกไม่ประตู
อันนี้เราห้องก็
สิพากันไปลักอัน ข้าวสารเนาะ <laughs> นี่แหละ
ข้าวสารอาหารแห้งเมียงเก็บมาให้เบิดทุกคนเลย
ได้ยังเก็บมาไว้
เมียงพอพอสิว่าบรรเทาอัน เจือจุนชีวิตได้
เออ
กูมื้อนี้กินเพื่ออยู่ได้บ่แม่นอยู่เพื่อกิน
<laughs> เอาก้อยไปก่อนแล้วเนาะคุณออกไปก่อนเลยไปเอา จักสิได้จักบ่จักเอาน้องรัดเอาเมื่อนำบ่จักเนาะ
ไป
ไป
ไปเบิ่งตัวจริงนำกันทุกคน
ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือบ่
มีจะมีมีบ่กระแจห้องนะ
บ่มีเลย
กระแจห้องน้องหลัดมีบ่หรือบ่มี
บ่มี
เฮ็ดได้นี่
งัดเลย
บ่ได้ก็ได้
<laughs> อีหลี
โอ้ยตาย
บ่ได้มีเด้นี่
แต่ว่ามีตำรวจอยู่ตำรวจอยู่บ้านเมื่อไหร่แล้วไปไป
จักไปว่าน้ำเบิ่งนำกันนั่นแหละ
ไม่ได้กินตับเด็กมานานแล้ว
<laughs> คิดตีนด้วยพี่ ไปแต่ผสมไปพบพ้อกันอยู่ห้องน้องรัดแล้วเนาะเอาหรอบ่
เออ
พี่น้องท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทางไปห้องน้องรัดเนาะ เฮาสิพากันไปไปลักเข้าท่านผู้ชม
ไปลักเขาวะ
เพราะว่า ฮะ
บ่มีบ่มีไปรถ อากอยเนาะขี่รถก่อน ไกลมันเป็นไกลน้ำเที่ยว
เขาเขาตั้งแคมป์ยามบ่จักเนาะ แต่ว่ายามนี่เขาบ่ได้ก็เขาต้องล่างก่อนจ้ะ
บ่มีนะบ่ได้ตั้งหรอก เนาะมาฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ น้องรัดอยู่บ่น้องรัดเมื่อบ้านเนาะ
น้องรัดเมื่อบ้าน ตอนนี้ฮะก็มาลอยเนาะ คำแซงมาตอนไหนเห็นเขาเพิ่นในห้องว่าเห็นเขาซ่านเพิ่นยังเนาะ
<laughs> ช่วงนั้น มีบ่กระแจเขา
บ่มีเลย
ทุบเลยบ่
งัดเลยแล้วนักเลง
ช่วงวิกฤตนี่จังไดก็ต้อง ลักเล็กขโมยหน่อยก่อนแหละ
โตทายอยู่นี่บ่
สบายดีทุกคน
ฮะโตสิทายอยู่นี่บ่
เออตัวเขาไปลักก่อน ตำรวจย่ามไม่เห็น
เบิ่งลาดลาวเด้อเด้อเบิ่งลาดลาวทางหลังเด้อ
เออ
บ่ทันได้บ่ได้บ่ได้โทรบอกน้องรัดซะ
ดิบๆเลยบ่นี่ ล็อกล็อก เลย หยุดหยุดหยุดอย่าเฮ็ดอันนั้นอย่าเฮ็ดอันนั้น นี่นี่มันมีอยู่นะ โทรบอกน้องเลยข้างในไหม
เออโทรเลย
โทรเลย เขาจะว่างัดเลยนี่นะ บ่ได้งัดเด้อเขาบอกเขาแล้ว โอ้เขาเซ็งหูจักระบบ
เขากันเลยท่านผู้ชม
โอ้ มีคนอยู่เฮ้ย ยังยังลงเรือจากสองสามคน
<laughs>
สภาพ
น้องรัดน้องรัดบ่อยู่น้องรัดบ่อยู่
สภาพของน้องหลัดเนาะ คนบ่อยู่
เจ้าของมันบ่อยู่เจ้าเจ้าของมันเมื่อบ้าน คำแซงมาตอนนั้นหัน กินข้าวสารเพิ่นเนาะ แต่ว่าข้าวสารของเฮาเบิด <laughs> เดี๋ยวบัดถ้าว่าถ้าว่ามีข้าวสารเนาะถ้าว่าถ้ามันเลือดถ้าเฮาได้เมื่อจัง เมื่อทองจังสิโทรบอกเพิ่นน่ะนะว่าเฮาเมื่อแล้ว หาอยู่นอกแล้วโต
เออสิเบิ่งทางขาทางนี้ เท่านี้ดอกไฟดอกเดียวนี่ เก้ย
ซ่อมอยู่นะ
โอ้ ยังลายอยู่ยังลายอยู่
ได้เลยนี่สามโชว์
บ่ คือยังยินเสียงยังกองแกงอยู่ในเบี้ยบ่ เท่านี้
น้ำป้า <laughs> เนาะ ได้เลย
ได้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 
ก็คือเขาจะ
เบิ่งเพิ่ง เบิ่งคนแม่เลย ฮะ
เบิ่งอยู่
เออ
คือเขาจับใช่ไหม
สิบ่แห้งสิบ่ได้ติดโควิดสิติดคุกก่อนแล้วนี่
เอาดีๆเลย เมาไม่ตก
มาไวๆเลยนะ หมูบนี่คือหมูบลงนี่
โอ้ย
หมูบหมูบหมูบ
ผู้สาวก็เพลงไป เช่าลินแล้ว
เจอคนเฮ็ดไก่เขาชอบพวกนี้มาหลักอะไรพอแห้งเลยเนาะแจ้งตำรวจนี่
แจ้งก็คือผมมานอนไปคนเดียวครับโตอยู่คนเดียวเนาะ
เออนั่นกูมากักโตผู้เดียว
อันนี้ตาหลีก็มีและลักกันเนาะ มียังแน่เครื่องเขานี่
อยู่นำกันนะ นี่หมอหุงข้าวเด้อไปไหม
เออเอ้าแล้วไม่เข่าเฮาในห้องก็มี
เขาหุงเขาก็มีในห้องห้อง
จักจะมันหุ่งได้จักบ่
ได้ไปเอามาโลด
โทรถามเบิ้ง แฟนโต
นี่นั่นนะเดินบอกกับตัวหมอ
ใส่พี่
หุงเดี๋ยวหุงกินมื้อนั้นเด้อยู่นี่เด้ จื้ออยู่ดิ
แม่นบ่
มื้อกินต้มปลาน่ะ
นั่นบ่
เออ
เอาสมาสิลักไล่ดิแท้
เออยืม
เบิ่งโทรโทรหาน้องรักกัน
เขานี่ก็ยืมเขานี่แต่บ่ได้ใช้ดอกเหลือเท่าไรก็เอาเท่านั้น
แม่งขนาดว่า
มีสั่งหน่อย
เอาแล้ว แป๊บนึงท่านผู้ชม
โทรหาน้องรัดบ่ติด ข้าโทรหาน้องรัดบ่ติดก็โทรหาน้องบีเด้อ
คนละเรือ คนละเรือ แป๊บนึงแป๊บนึง
แกบ่ได้กด
รีบตายมึง บ่ติดบ่ติดบ่ติด
เออได้นะวะ เฮาหุงกินอยู่นะมื้อนั้นน่ะ มื้อมากินต้มปลานี่ก็ยังหุงกินอยู่
ได้บ่
ได้ เอามาโลด รอบสองเฮ็ด
ไอ้กูปิดไล่ถือแล้ว
หั่นหม้อในเทิงนี่เห็นบ่ เออหม้อหั่นเออ ซ้ายซ้ายอย่าลืมซ้าย หาเบิ่ง นี่นี่ทางหลังนะ หอยเทิงนะเออ
มึงเสียผมก่อน
มันได้อยู่แล้ว เอามามา <laughs> ช่วงโควิดนี่ลักหมดน้ำยังอ่ะ <laughs> ตกลงมาไว้เองเลย นี่เนาะทุกคนเนาะห้องเบอร์สี่ห้องเบอร์สี่ หาแนวหยัดใส่หาแนวหยัดใส่
มีย่างหนาไปที่ดอก
แบบแบบอยากให้มันแน่นนะนะ
เขาบอกไง
หึ
เออยูเขาบ่นี่ ยูพร้อมๆกันเออ ยูเขายูเขาพร้อมกัน เออ
ไปท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ทั้งข้าวสารทั้งหม้อหุงข้าว
เรียบร้อย ข้าวสารอาหารแห้งมันงับบ่นะ
ช่วงโควิดนี่บริชนนะ
ตลกเลยเฮาเนาะเนาะ มาหลักของกินเขา
บ่ได้ตลกเลย
เพื่อความอยู่รอดบ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ใส่รถกูอีกแล้ว มึงขับเรื่อรถคันน่ะ กูจะขับรถมึง
ไปไป
ไปแม่เลยจะน้องคนมาโผล่ดิ
ฮะ
พ่อยังผู้ช้ามึงวักกันอีกอะ เอาละทุกคนเจอกันอยู่ห้อง
ไป
มันบักซี่ได้ใส่เห็นยังมัน
Let's go.
นี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาฮอดห้องแล้วท่านผู้ชม
บอบอ
เอา เอาเขาเอาหม้อหุงข้าวมาฮอดห้องแล้วเนาะเป็นรักของน้องมาเนาะ นี่เราก็มาฮอดห้องแล้วเราก็มาถ่ายอยู่ในห้องเนาะตอนนี้ก็ โอ้
ตลกเขาเป็นคนตลกเนาะ
<laughs> ตลก มึงมาหาซะแล้วมึงสิตลกปานน่ะ เฮาสิมามาเฮาสิมาโทรหาน้องรัฐเนาะบัดนี้เนาะ โทรบอกเพิ่นว่าเฮาไปงัดห้องเพิ่นเด้อเนาะ <laughs> เฮาบ่มีกระแจเนาะเห็นเขาเพิ่นแล้วก็ หนากระโมนี่กะ อะโกยกระโปย
อ่ะบาลำโปยบ่เป็นกระโปย
อะละโปย <laughs> เอาเนาะท่านผู้ชมเฮาสิมาโทรหาน้องรัฐเพิ่นเนาะว่า สิมาบอกเรื่องเอาเขาเอาน้ำ
บ่เพิ่นสิหับบ่นอเอาเตรียมกันไว้เลย
สิคือหัวแตกเจ้าหาบ่ได้บอกบ่ได้กล่าว
โอ้ยแต่บ่ได้บอกเลยแต่งบ่เฮ็ด
เอาเนาะสิโทรหาน้องรัฐเนาะ
บ่บอกอีก
แต่ก็ว่าเอื้อยสิหัวหยืออยู่
ใช่ละ งามตัวเลยก็งาม
เป็นดีตัวเองก็อยากได้
ตัวงามอีหลีตัวว่าอะ
เอาเลย
ยามตัวเฮ็ดว่าสิแฮงตลก
ว่าไปอยู่บนแจ้งๆฮะ
มือหน้าหันบอก ก็จนตะเอีย จะลือก็จะตะเอียแต่เอาเรียกว่าว่ามึง ใช่
จะอยู่ไสเลยนี่ เอ้า
เอ้ยหลีอ่ะอุ้ยทำแมงหวีแล้วเจ้าหันเอาเพชรต้องมัน
ไปเลยเลาะเลยอยู่
เนาะจังไดอยู่เพื่อน ยัง
สบายดีกล่องนะไหม
แน่
เดี๋ยว
สัญญาณสัญญาณบ่มีท่านผู้ชม เอาเลย อยู่ดีๆบอสจะแกล้งอย่าชูติ้งสัญญาณมันแฮงบ่มีนี่
ที่มองอะไรแต่กล่องนะ
กูเอาลงเลยได้คลิปกู ขอลงกับจานน้ำมันนี้เนาะ
ข่อยสิบอกเจ้าว่าข่อย
แหม เดี๋ยวพูดนะชาพูดนะ
คิดฮอด
เราพูดเองนะพกคิดนะ พูดก่อนก็ได้นะ
<laughs> คิด คิดฮอดข่อยอยู่บ่คิดฮอดข่อยอยู่บ่
เป็นได้อีกเลยดิ
ป้าคันคันเต็งเอาลงอันเอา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 คลิปโตล่มกับเจ้านี่ลง
อ้าว เจ้าคิดฮอดข่อยอยู่บ่เจ้าไปพุ่นเจ้าเมื่อบาน
สี่พันชั่วโมง
อะไรแหละ
สี่พันชั่วโมง
มา
ฮะ
สองหมื่นแปด
เอาแหละบ่ดีๆบ่บ่ได้ยินนี่
ยังบ่ฮอดมือ
บอก
เออก็แล้ว
ประมาณหกเจ็ดชั่วโมง
บอก เส
สามหมื่นหกอะไรสามหมื่นสามเลย
ไอ้สติ้งสัญญาณมันบ่ดีมันบ่ได้ยินมันขาดๆเขินๆ
แม่นตาม อันอันนี้นั้น
คือบอกบอกกิสิหายใจสนะ
หือ คิดฮอดอยู่บ่ดีๆเบิ่ง สิไปหาเด้นี่ให้ไปหาบ่
มาแม่มาได้
เจ้าขึ้นมาหาข้อยติ เจ้าขึ้นมาหาข้อยติ
มีเงินเติมหนึ่งนะ
เออข้อยสิโอนให้ เติมน้ำมันมา
สองแสนสี่
น้ำมันลูกขี่ยัง สองสาม แสน สามพันน้ำมันรถ
น้ำมันเครื่องนี่
โอ้ ขี่มาก็สิใส่น้ำมันเครื่อง
บ่มีน้ำมันเครื่องรถมันก็ตายก็เพียงวนเวียนรายเดือนเนี่ย
อืมก็อย่าซะ บ่ต้องมาดอกซะ ข้อยสิหาผู้สาวใหม่
เท่านี้แหละสัน
<laughs> โทรใหม่อีกก่อน
อ้าวเขาวางสิมาก
อะไร
อีหยัง โอ้
บ่เสียผู้สาวใหม่
<laughs> สวัสสวัสดีกล่องกันนะติ
อีกแล้วอีกแล้ว
แมงเมาเต้นเลย
ทำไม
อืม เป็นจังไดเว้าเบิ่งเดี๋ยวนี้เป็นจังได
แกรักอีกแล้ว
อืม มีแนวสิบอกเด้อนี่
บอกว่า
ข้อยไปลักเขาเจ้า
แน่
<laughs> ข้อยไปลักข้าวสารเจ้าข้อยไปลักข้าวสารเจ้า
ไปโลด ไปโลด โลดละแสนโลดเจ้า
แล้วก็ อันนี้นำ
เฮียอีเด้ อ๋อ
<laughs> มันใส่ได้อยู่บ่มันใส่ได้อยู่บ่
เฮ็ดเป็นบ่แหละเฮ็ดบ่เป็นตายนะ
อ้าว มันเฮ็ดได้เหรอ
อ้าว มึงละตายได้หมูเขา
เอาแล้ว
ตายจะโลด
ตายก็ตายแล้วทิมตายก็ทิม กับกับข้าวสารนี่
เอาเจ้าจ้าเจ้าหมูเขามาเองจ้ะ
<laughs> เอามาหมดซองเอามาหุงกิน
อ่า
ข้าวเจ้าก็มีได้ในห้อง
บ้า
พอไปงัดประตูปองเอี่ยมเจ้าแล้ว
อัดไปควายอยู่เลย
บ่นะเปิดบ้านในหันแหละ บ่มีหยังดอกในในบ่อยากลักแล้วก็ลัก
ถูแผ่นก็อยู่ในแฮนตัว
<laughs> เตะแขวเด้
หยอกมาหยอกกลับ ได้เพราะว่าจะแก้วเป็นเขาเนาะ
อย่า
เอาเท่านี้แหละเจ้าลากลากกล่องเขาไหม
อีเอ้ยเธอ
เขาว่าท่านเตือน
จะจะบอกอิหยัง
ฟัง
ว่าสิพ่อไปกอบ หน่อยก็น้องด่าโอ้แม่นบ่
เบิดเบิด ไปถ่ายคลิป ไปบอกแล้วว่าไปถ่ายคลิปเด้อ
เฮ็ดหยัง
ไปเด้
เฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดแนวใด
อ่ะควรดู
คิดว่า
ตอนจะไปนี่นะ
ของถือจ้ะ
แม่นบ่
คิดว่าจริง
เฮ้ย
โอ้ยทำนี่กันไป
เออว่าแหละฮะจังหวะกันตอนนั้นเนาะ
บ่แม่นมึง
ทีนี้แล้วข้อยสิ
มันลงนี่นะ
เข้าห้องน้ำเนี่ย ปวดขี้
เขาก็บอกแล้วว่า
อิหยังวะ โทรมา
กาแฟ
เอาหน้ากล้องก่อนแม่
ฝากกด
กาแฟ
แชร์
บ่ได้ยินซะ
ฝากโอ้
โม่ลงในหัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องน้องรัฐพากินเด้อ
เออเอาบาย เออ
กระแด
นี่เนาะท่านผู้ชมเฮาก็โทรบอกน้องไปเรียบร้อยเนาะเฮา ว่าเฮาไปลักอัน หม้อหุงข้าวนี่จักรุ่นได้นี่ รุ่นฟาร์มฟาร์เมอร์ <laughs> แล้วก็ข้าวสารนำเนาะ ข้าวสารก็ประมาณสิบปลายโลเนาะกลัวบ่จักหนักอยู่ ไปลักของน้องเพิ่นมาเนาะเฮาก็โทรบอกเพิ่นแล้วเนาะแต่ว่าตอนไปเฮาก็บ่ได้โทรบอกเนาะ เฮาไป คิดเบิ่งคือเคยเห็นนะในห้องเพิ่นเนาะก็เลยไปเอาเนาะ บ่ได้บอกเพิ่นมาจั่งได้บอกเนาะท่านผู้ชม เอ้าตอนนี้เฮาก็ มันก็สิค่ำแล้วเนาะท่านผู้ชมเฮาก็สิได้ ลาท่านผู้ชมเนาะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สบายดี